อันนี้เขาเลี้ยงอะไรไข่ป้าเองป้าวันนี้ทำไมป้าทำผมสวยจังเลย ติดอะไรด้านหลังคะเนี่ย
ขอ
เอฟ ซี ให้มาก็ดี อ๋อ
ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ
หนูก็ว่าป้าผมสั้นเนาะทำไมแบบมวนมวนได้
โอ้ย
มาลงมายายตรงนั้นมันสูง
<laughs>
เอาไว้เลยค่ะ ว่ายังไงลมมันจะลมนะคะ ตอนนี้เรามาที่นี่ใครจะ
อะไรแซบริมโขงค่ะ นี่ค่ะแซบริมโขงอ้ายคัก
ไม่ยังไงยาย
โอ้ยคักขนาดเลย
ฮะ ไม่ยายจะก็ห่าวแท้
อันนี้บ่ริมโขงนะป้า
อ้าวริมโขงตัวมันหวยปุงเนี่ย
ว้า
มันริมหวยปุงก็เลยริมโขงไง
ย งามงามงามป้า ป้า งามเนาะ
งามแล้ว
จะบอกงามบ่
อ่าน
โอ้ยคัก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 
หวยเรียกพี่จมแต่ไหนให้ยัง
โอ้
แม่ไปพี่ทางเลือดจม
เรือน่ะสิได้บ่แม่นเรืออันนั้นเขาละเขาเลี้ยงปลาวะ
แม่
อ้วนพูนบ่โอ้ยข้อยก็ว่าอันนี้ ลืมเบิ่งค่ะ โอ้งามกระโดกกระเดีย งามค่ะ โอ้
ถามราคาเท่าไหร่ แกบอกว่าเจ็ดพัน
พูดไปแล้วพูดไปแล้วเอาคืนไม่ได้ใช่ไหม พูดไปแล้วเอาคืนไม่ได้เนาะ ลุงพันขึ้นไหนได้ปะ
โอ้ ง่ายสิ
เออ
ใช่
นี่แต่มันต้องเจอคือสมกับ
อันนั้นอ่าอันนั้นน่ะเขาดูเขาดูดินทราย
เขาเอาให้เนี่ยแหละ
บอก
ลุง
ฮัลโหล
ดีปันไดก็ยังตกอยู่โทรศัพท์
ลุง อัน เรืออันนั้นน่ะเขาเฮ็ดเพอน่ะ
ดูดทราย
ฮะ
ไว้
มันเป็นสัมปทานเขาทำถูกต้อง
ประเทศเขาพุ่นได้เนาะ
คือมันจะมีท่าที่ดูดทรายไม่ดูดทราย
ลุง ไปพายายข้ามไปนะ
ปะ
พายายข้ามไปนะ
พาพาพาป้าลองข้ามไปหน่อย
ฮะ
พาสหายข้ามไปแน่
ถ้าใครข้ามแน่คอยยังไปเห็นประเทศแล้วเนาะ
ขามเขาทำไมขามไปถือกฎหมายพูด
อะไร
ขามสะพานพูดถือกฎหมาย
โอ้อันนั้นบ่สะพานน่ะ
เออ
ตี
ใส่อะไรตรงนี้น่ะ
เออ
ไป
เอาไป
โน่นภูโนลมนู่นน่ะที่เราไปขึ้นน่ะ
มันจะ เอ้ยแม่นอยู่คอยเห็นแล้ว
ไม่ได้พี่จิ๋วดู ภูโนลมหน่อย ซูมหน่อยดิเวลาน่ะอุ้ยกล้องซูมได้ก็ไม่ซูม
ซุ่มบ่ได้ซุ่มบ่เป็นเดี๋ยวมันสิเฮีย
เออเอ็มเดอร์ ซูมโปรโมทสถานที่
นู่นพี่จิ๋วตรงนู้นน่ะ
ท่องเที่ยวที่ศักดิ์สิทธิ์ ทหารเรานู่นภูโนลม
จะบอกย่าสิหาซุ่มมันจ้องแต่เฮานี่นะ
กระซุ่มกัน
ซูมไปปีนี้ เอาความงามของนู่น
หนาวก็เลยไปอยู่ข้างนอก
นู่นนู่นมาสี่แล้วแล้ว
บ่ได้ซุ่มฮันเม็ดซุ่มแต่เฮาสองคนนี่ลุง
อ๋อลุงบอกยาย เขาเขาทำให้แล้วแต่ว่าก็ก็ตามเดิมที่เกียจ
มโนลม
อื้อหือนี่สวยจังเลยค่ะนะคะ
กันก็
พ่อปู่
อยากดูค่ะอยากสวยค่ะ
เริ่มขึ้นแล้วก็ตายทักแล้ว
เห็นบอกว่าลุงบอกว่าเดี๋ยวจะออกมา
ฮะ
ลุงจิม
กระโดดแม่น้ำโขงไม่เหรอ
ว้า
ปู
<laughs>
แกแก
มุกดามหามุนีนิรปานนาคราชใช่ไหม
แกชวนอยู่แกชวนอยู่พี่ทนาย
เป็นเพื่อนด้วย
ลุงจิมจำชื่อ
มาไม่ได้ว่ายน้ำไม่เป็นชวนชวนชวนพี่ทนายไป ว่ายน้ำไม่เป็น
ศรีมุกดา
ว่ายน้ำไม่เป็นไม่ได้
มหามุนีนิลปานนาคราช
ไม่ได้ลอยเลย วัดรอยพระพุทธบาทภูมิมโนลม
มีภูมิมโนลมนู่น
โอ้ชื่อยาว ชื่อพญานาคชื่อยาวแล้วชื่ออ่านยากอ่ะ
งามสวยเนาะ
พญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราช
อันนั้นฝั่งลาวค่ะ
ดามหามุนี
ฝั่งนู้นนะเป็นฝั่งลาวนะคะ
แกกระเบา
นู่นงามเลยชงชัยอันนั้นเป็นเกาะค่ะเนาะ เกาะฝั่งลาว งามเนาะ
ไหน เขียนว่าสปปลาวแต่ยังไม่เคยข้ามไป
ไหว้เลย
ข้ามเรือน้อยให้ของ
ไหว้เลยว่างั้น ไหว้ไปเลย
ไม่ถ้าเราจะข้ามเราต้องข้ามให้ถูกกฎหมายด้วย เราต้องข้ามไทยลาวนู่น
หาเรื่องไปขาม
ต้องไปทำวีซ่านู่น ปล่อยเกาะครับวันนี้จะสายลงมาปล่อยเกาะนะครับวันนี้ อ่า
ปล่อยเกาะเขาก็บ่อยู่แล้วเขาก็ว่ายน้ำขึ้นมาคือเขา ไปยัง เขาเขาบอกให้ซูมไปเขามโนลมเจ้าก็ซูมอลุงพล
สวยมาก
นะแล้วก็กลับมาหาย่าที่
กลับไปหาย่าที่เรียบร้อย
ลม
แล้วสะพานมิตรภาพไทยไทยลาวมุกดาหารนะคะ
อืม ไทยบ้านนอก
ไลฟ์สดป่ะ
อีฟ
เยี่ยมเลย โอ้ย
กระโปรง ก็บ่เป็นหยังดอกกระโปรงข่อยข่อยใส่เยอะ เขามโนลมอันนั้นเคยไปแล้ว
ไปแล้วป่ะยาย
อืมยายไปตั้งนาน
ไปข้างบนได้ไหม
ขึ้นไปตรงที่ข้างบนชุดเลย ตอนสมัย อยู่กับน้องเขาน่ะ นี่ สวยงามเนาะ มาจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย